จะพูดว่าแย่กว่ารัฐบาลประยุทธ์
จะมีความผูกกัน เนื่องจากเป็นเรื่องของสวัสดิการและ
ก็ยังได้เห็นอยากเป็นรัฐบาลกันเหลือเกินก็ขอความกรุณานะครับมาทำงานกันซะบ้างหลายท่าน
บทบาทเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ระบบบำนาญ
ถ้าไม่มาวันนี้ก็รู้เลยครับว่าโดดประชุมสภาเพราะว่าท่านก็เป็นสสท่านก็วันนี้ก็มีปัญหาในสภา
แห่งประเทศไทย กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
พอสมควรนะครับวันนี้กระทู้สดทั้งสิ้นสามกระทู้แล้วก็กระทู้ทั่วไปอีกสี่กระทู้รวมเป็นเจ็ดกระทู้นะครับสรุปว่ารัฐมนตรีมาตอบหนึ่งกระทู้
ผมเชิดชาติชัยหงส์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เชียงรายเขตห้าพรรคเพื่อไทยครับ ต่อกรณีของการรายงานผลการเรียนการศึกษา
นะครับซึ่งเป็นกระทู้ที่มาตอบของสส
เรื่องการพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานของประชาชน
ฝากฝั่งรัฐบาล นะ
ของคณะกรรมการ
พูดถึงกระทู้สดก่อนนะครับกระทู้สดเนี่ย
การสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎร
ในความเป็นจริงแล้วในเจตนารมณ์นะครับคือจะมีการแจ้งผู้ถาม
ซึ่งก็ทำให้เห็นภาพรวมของการ
และแจ้งผู้ตอบ
ดำเนินการเกี่ยวกับระบบบำนาญของประเทศไทย
ในเช้าวันพฤหัส
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
นั่นแปลว่าเจตนารมณ์เนี่ยต้องการให้รัฐมนตรีซึ่ง
แต่อย่างไรก็ตามครับ การ
ก็ต้องบอกว่าหลายๆท่านก็เป็นสสอยู่แล้วมีหน้าที่ที่จะต้องมาประชุมสภาอยู่แล้วนะครับรับทราบในตอนเช้าว่าจะมีเพื่อนสมาชิกเนี่ยสอบถามกระทู้ถึงท่านหรือไม่
พัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานภาคประชาชนนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญ เป็นวิวัฒนาการของสวัสดิการพื้นฐานทางสังคม เป็นการให้สิทธิขั้นพื้นฐาน ต่อประชาชน ชาวไทย
และก็ท่านก็ขึ้นตอบเท่านั้นเอง
อย่างทั่วหน้า อย่างไรก็ตามครับ
แต่ทุกวันนี้ผมก็ต้องบอกว่าในการทำงานของวิปผมก็เข้าใจดีในอุปสรรคหลายๆอย่างที่ท่านรัฐมนตรีหลายๆท่านเนี่ยบางทีก็อาจจะติดภารกิจที่นัดหมายไว้นานแล้ว
ประเทศไทยนั้น เราได้มีระบบบำนาญ อยู่ในอันดับรั้งท้ายของโลกนะครับ จากสี่สิบสี่ประเทศ
ผมก็ทุกวันนี้กระทู้สดแทบจะไม่ใช่กระทู้สดแล้วครับเพราะผมก็แจ้งไปตั้งแต่เย็นวันอังคาร
คะแนนรวมสิบเอ็ดจุดเจ็ด ซึ่งประเทศที่
ว่ารัฐมนตรีท่านนี้สะดวกมาตอบกระทู้หรือไม่
มีระบบบำนาญที่ดีที่สุด
ในบางสัปดาห์ที่ทางวิปรัฐบาลแจ้งกลับมาว่าท่านติดภารกิจไปต่างประเทศอ่ะท่านนี้ก็เข้าใจได้เราก็เปลี่ยนกระทู้ให้เพื่อที่จะให้สภาเนี่ยไม่เสียโอกาสแล้วก็ไม่เสียโควต้ากระทู้ไปฟรีๆ
ในแถบเนเธอร์แลนด์เดนมาร์ก ในอาเซียนเราที่ ฮ่องกง ฮ่องกงมาเลเซียและญี่ปุ่น ตัวชี้วัดสำคัญ
แต่ปัญหาหลังๆที่เกิดขึ้นก็คือ
เน้นหนักไปสามเรื่องครับ
เมื่อวานนี้วันพุธ
เรื่องที่หนึ่งคือความละเอียดอ่อน
ท่านรัฐมนตรี ก็ยังยืนยันว่าจะมาตอบกระทู้
นั่นคือการมอบสวัสดิการให้กับกลุ่มคนจน
ทั้งของท่าน กนวีแล้วก็ของจิรัตน์นะครับแต่ตื่นมาตอนเช้า
และกลุ่มคนผู้มีรายได้ระดับปานกลาง
พอขึ้นไปชี้แจงบนห้องประธานตอนแปดโมงก็ปรากฏว่ารัฐมนตรีแจ้งว่าไม่สามารถมาได้ผมก็คิดเป็นอื่นไม่ได้ครับนอกจากว่าหนีกระทู้
อย่างทั่วถึง ตัวชี้วัดที่สองคือความยั่งยืน ที่พัฒนา อัตราการมีส่วนร่วม แรงงานของประชากร
เห็นหัวข้อแล้วไม่อยากตอบไม่กล้าตอบ
ผู้สูงอายุ และระดับการ
แต่หลายๆครั้งถ้าเป็นกระทู้ของฝากฝั่งรัฐบาลด้วยกันเองถามกันเองชงกันเองตบกันเองกินกันเองก็มากันแทบทุกครั้ง
เติบโต ทางเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งจะเห็นว่า ความยั่งยืนนั้นมันคู่กันครับ ระหว่างจำนวนของประชากรที่มีส่วนร่วมเรื่องของทักษะอาชีพรายได้
ผมก็ต้องขอเรียกร้องนะครับไปยังคณะรัฐมนตรีนะครับว่า
และการเติบโตทางเศรษฐกิจ
ผมคิดว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยจะพูดว่าแย่กว่ารัฐบาลประยุทธ์
จะมีความผูกกันเนื่องจากเป็นเรื่องของสวัสดิการและต้องใช้งบประมาณ
ก็ยังได้ รัฐบาลประยุทธ์มีการหนีกระทู้บ่อยครั้งก็จริงครับแต่จริงๆแล้วผมว่านับกันได้เลยครับว่า
ดัชนีชี้วัดที่สามก็คือ ความครบถ้วนตามด้าน
สัดส่วนเนี่ยไม่เยอะเท่านี้แน่นอน
ด้านแรกก็คือ
นะครับเพราะผมก็ขอเรียกร้องครับเห็นอยากเป็นรัฐบาลกันเหลือเกินก็ขอความกรุณานะครับมาทำงานกันซะบ้างหลายท่าน
กฎระเบียบและธรรมาภิบาล บทบาทเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ระบบบำนาญ
ถ้าไม่มาวันนี้ก็รู้เลยครับว่าโดดประชุมสภาเพราะว่าท่านก็เป็นสสท่านก็ต้องมาประชุมสภาอยู่แล้วแต่ก็ไม่มานะครับก็
แห่งประเทศไทย ด้านที่สองคือความคุ้มครองและการสื่อสารสำหรับสมาชิก
ต้องขอฝากไปทางคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ผมต้องขอให้เพื่อนสสที่เป็นเจ้าของกระทู้วันนี้นะครับมาพูดถึง
ด้านที่สามคือค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ
ความสำคัญแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยก็โดน
ในประเทศไทยนั้น
เลื่อนกระทู้เดิมๆมาหลายรอบแล้วก็ยังไม่มาตอบสักทีนะครับแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับท่านรัฐมนตรีบางท่าน
ข้าราชการ ทุกคน หลังจากที่ เกษียณอายุราชการ อายุหก
ก็มาทุกครั้งครับแม้กระทั่งบางครั้งหน่วยงานแทบจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองด้วยซ้ำก็ยังอุตส่าห์มาตอบแทนท่านรัฐมนตรีว่าการนะครับก็ผมเอ่ยชื่อเลยก็ได้ครับรัฐมนตรีช่วยสองท่านอย่างท่านจุลพันธ์กับท่านมณพรนะครับท่านมาแทบทุกครั้งครับคนที่ทำงานก็ทำไปครับคนที่ไม่ทำก็ไม่ยอมทำสักทีครับดังนั้นปัญหาเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่รัฐมนตรีในฐานะฝ่ายบริหารควรจะให้เกียรติสภาที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติครับลำดับต่อไปผมเชิญสส จิรัตน์นะครับ
ครับก็ความสำคัญนะครับของกระทู้ที่จะถามวันนี้ก็คือเรื่องของการกู้เรือสุโขทัย ที่เอ่อเราก็อยากรู้ความจริงเนาะว่าสาเหตุของการล่มมันคืออะไรแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยกองทัพเรือกำลังกู้เรือแบบจำกัดไอการกู้เรือแบบจำกัดเนี่ยวัตถุประสงค์ไม่ใช่เพื่อจะหาสาเหตุการล่ม เพียงที่หนาเป็นนิ้วนึงเนี่ยคุณจะเห็นผิวเรือได้ยังไงถ้าคุณไม่ยกขึ้นมา ผลการสอบสวนที่กำลังสอบสวนกันอยู่และกำลังจะเปิดเผยเร็วๆนี้เนี่ยจะน่าเชื่อถือได้อย่างไรถ้าเรือยังอยู่ใต้น้ำ คือปาหี่ที่แสดงมาประมาณปีกว่าแล้วในการพยายามที่จะจัดซื้อจัดจ้างที่จะกู้เรือและไม่สำเร็จเนี่ย ก็ ก็ไม่มีการพิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่าที่บอกว่าคุณสมบัติไม่ครบนู่นนี่นั่น หลักฐานก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับก็เลยจะไปต้องถามนะเพราะว่าประชาชนก็สงสัยจริงๆแล้วทั้งโลกสงสัยนะครับว่าว่าเรือรบมันล่มเพราะเจอคลื่นได้ยังไงเจอคลื่นแค่สูงแค่สองเมตรได้ยังไง แล้วก็การบริหารจัดการ สภาวะวิกฤตเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีคนปล่อยให้มีคนตายในเมื่อเรารู้ว่าน้ำเข้ามาตั้งแต่บ่ายแล้วก็ก็เตรียมที่จะถามท่านรัฐมนตรีครับแต่ว่า ก็ไม่คิดว่าท่านจะไม่มานะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยท่านรัฐมนตรี มาสภานั่งกินข้าวอยู่คนเดียวในห้องเหงาๆอยู่ผมก็เห็นอยู่ ให้คนไปถามก็ก็บอกว่าวันนี้จะมาตอบเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานว่างงานแต่วันนี้กลับรับงานแล้วก็รับงานเดียวกันกับท่านจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วย เดี๋ยวต้องไปเจอกันที่กาญจนบุรีแต่ท่านจุลพันธ์มาตอบ ท่านสุทินไม่มาตอบ ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าจะหนีจะหนีกระทู้ทำไมนะเพราะว่าคำถามผมไม่ใช่คำถามที่เดาไม่ได้เลยแล้วก็ คือโวหะ skill โวหารอย่างท่านสุทินเนี่ยตอบอะไรก็ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องกลัวอะไรกับประเด็นนี้ก็เลยก็เลยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับที่ไม่ได้ถามเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ใกล้จะกู้เสร็จแล้ว กู้แบบจำกัดนะครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับของกระทู้สดที่ผมถามนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบจากสถานการณ์ที่ความไม่สงบในประเทศเมียนมาต่อประเทศไทยนะครับจริงๆแล้ววันนี้ในพื้นที่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราเปิดโอกาสให้กับรัฐบาลชุดนี้ได้มาแสดงจุดยืนทางการทูตให้เห็นเพราะผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยยังไม่เห็นนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ได้แสดงจุดยืนทางการทูตของไทยอย่างไร วันนี้ก็มีความเสียใจและความกังวลพี่น้องประเทศไทยพี่น้องคนไทยอยู่ฝั่งชายแดนไทยเนี่ยตั้งแต่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนกะตากกาญจนบุรีราชบุรีระนองประจวบคีรีขันธ์ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ของฝั่งเมียนมาที่มากระทบของประเทศไทยมีลูกหลงหลายลูกหลงเข้ามามากตั้งแต่สองปีที่ผ่านมาเราจะมีจุดยืนทางการทูตอย่างไร เรามีผู้พลัดถิ่นภายในประเทศที่รอการหนีภัยเข้ามาลี้ภัยเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนล้านกว่าคนตอนนี้มีกฎหมายในประเทศเมียนมาของประเทศของทหารพม่าในการบังคับการเกณฑ์ทหารทำให้คนอายุ สิบแปด ปีถึง สามสิบห้า ปีโดยเฉพาะผู้หญิงและผู้ชายและเด็กด้วยนะครับหนีเข้ามาติดประชิดทางชายแดนของไทย เราจะทำอย่างไรถ้าเขาทะลักเข้ามามันมีจุดยืนทางการทูตอย่างไรมันมีจุดยืนเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนของเราอย่างไร ผลกระทบต่อประเทศไทยก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับแรงงานตอนนี้ทหารพม่าชะลอการส่งแรงงาน เอ็ม โอ ยู เข้ามาในประเทศไทยทุกๆวันก่อนที่เขาจะชะลอเนี่ยมีแรงงานเข้ามา เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คนต่อวันเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งก็มี สองหมื่น กว่าคนตอนนี้กระทบมากกับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆของพี่น้องคนไทยเราไม่พูดถึงว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรจุดยืนของเราทางการทูตของไทยของเราตอนนี้ไม่มีนะครับว่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรในประเทศเมียนมาเราจะนิ่งเฉยเราจะใช้แค่ตัวหลักการนโยบายในการไม่แทรกแซงเราจะเป็นสมาชิกที่ดีของอาเซียนแต่เป็นไปไม่ได้ครับเราหนีพม่าไม่ได้เรายังอยู่ตรงนี้กับประเทศพม่าเราอยู่ตลอดไปท่านหนีกระทู้วันนี้ได้แต่ท่านไม่สามารถหนีกระทู้หนีความต้องการของพี่น้องประชาชนทั้งคนไทยทั้งผู้พลัดถิ่นภายในประเทศและผู้ลี้ภัยที่เขาต้องการจุดยืนที่ชัดเจนของประเทศไทยได้วันนี้ก็ถือว่าผมเสียใจแต่ก็ผมหวังว่าครับให้คำถามไปแล้ววันนี้ในที่สภาผู้แทนราษฎรหวังว่าท่านจะมีจุดยืนที่จะมาชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยและรวมกับประชาคมโลกให้ทราบต่อไปอาทิตย์หน้าผมหวังว่าครับขอบคุณครับ
ผมชุติพงศ์พิภพภิญโญครับพรรคก้าวไกลจังหวัดระยองผมเป็นหนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบจากโรคเลื่อนของครม.ชุดนี้น่าจะเป็นครม.โรคเลื่อนครับตอนนี้ก็เป็นครั้งที่สี่ที่ผมถูกเลื่อนตอบกระทู้เรื่องช้างป่า ซึ่งในวาระเรื่องช้างป่าเนี่ยผมก็ได้ชี้แจงในห้องประชุมไปแล้วว่า มีคนตายตั้งแต่ตอนปีใหม่จนถึงตอนนี้ทั่วประเทศทั้งหมดสิบสามศพมีช้างตายเป็นหนึ่งมีคนตายเฉพาะในป่าตะวันออกทั้งหมดเจ็ดคนซึ่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใน หน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยท่านคือผู้ที่ต้องมาชี้แจงแนวทางในการแก้ปัญหาแล้วคราวที่แล้วเนี่ยท่านก็ให้ทางรองโฆษกของทางทำเนียบรัฐบาลชี้แจงว่าท่านชอบลงพื้นที่ชอบไปดูหน้างานจริงๆไม่ชอบมาฟังเรื่องนี้เป็นรายงานผมก็อยากจะถามว่าท่านได้ไปงานศพของญาติผู้เสียชีวิตสักศพหรือเปล่าต้องรอให้ตายกี่ศพท่านถึงจะยอมปฏิบัติหน้าที่สักทีแล้วท่านเองเนี่ย ผมไม่รู้จะทำยังไงให้ท่านยอมมาแล้วหรือผมต้องถามพี่ท่านที่เป็นสสแต่วันนี้ผมไปดูใบเซ็นชื่อพี่ท่านที่เคยเอ่ออยู่ในรัฐบาลช่วยแล้วก็ไม่มานะครับไม่ได้เซ็นชื่อไม่รู้ว่าอยู่ในห้องหลังบัลลังก์ที่ครอบครองปรปักษ์อยู่ตอนนี้หรือเปล่าเหมือนกันอันนี้ผมก็ค่อนข้างน้อยใจ คราวที่แล้วเนี่ยผมถามเป็นกระทู้แยกเฉพาะหวังว่าท่านจะมาตอบว่าน่าจะไม่กดดันมากท่านก็ไม่มารอบนี้ผมถอนมาถามในห้องใหญ่เป็นกระทู้ทั่วไปท่านไม่มาแล้วเลื่อนสองครั้งนี่เป็นครั้งที่ท่านเลื่อนขอเลื่อนมาเป็นวันนี้เองและท่านก็ขอเลื่อนอีกแล้ว ผมก็เลยถามทางท่านนายกรัฐมนตรีไว้แล้วท่านก็มอบหมายแล้วไม่มาผมไม่รู้ต้องทำยังไงแล้วครับที่จะให้รัฐมนตรีทำงานบ้างไม่กลัวโดนปรับครม.บ้างเหรอครับผมก็ต้องถามทางท่านนายกเลยว่าจะเก็บรัฐมนตรีแบบนี้ไว้ทำไม ต้องรอให้คนตายกี่คนถ้าเกิดท่านนายกก็ไม่รู้จะตอบยังไงเรื่องนี้ยังไงลงมารับฟังข้อมูลและข้อคำถามหรือข้อชี้แนะในสภาบ้างก่อนก็ได้หรือถ้าเกิดถามท่านนายกแล้วมอบหมายไม่มาไม่รู้ผมต้องตั้งกระทู้ถามไปยังบ้านจันทร์สองล่าหรือเปล่านะครับถึงจะยอมมีคนมาตอบผมสักที ปัญหาพี่น้องประชาชนเกรงใจบ้างครับไม่ใช่เกรงใจแต่โควต้ารัฐมนตรีด้วยกันอยากเป็นกันมากครับรัฐบาลถึงเวลาทำงานไม่มาทำงานกัน ผมเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับแล้วก็ขอจริงๆวันนี้ทั้งวิปฝ่ายค้านวิปฝ่ายรัฐบาลพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้เกียรติสภาบ้างไม่ใช่มาตอนมาเอาตำแหน่งกับมาตอนมาของบ หน้าที่ของท่านครับผู้แทนอย่างเรามีหน้าที่ตั้งกระทู้ถามให้ท่านตอบมาตอบบ้าง คำถามนี้มาจากประชาชนด้วยไม่ใช่คำถามของผม ฝากท่านด้วยนะครับฝากสื่อมวลชนทุกท่านช่วยตามในใบประกาศจับด้วยนะครับตอนนี้ก็ไม่ใช่ใบประกาศจับครับใบประกาศเรียกครับผมก็ ยังไงก็มาด้วยนะครับพี่ท่าน พี่ท่านก็มาสภาตอบไม่รู้ไม่รู้บ้างนะครับแต่ว่านี่ไม่มาไม่มาเลยครับแล้วก็ไม่รู้จะอยู่ทำไมทำไมเหมือนกันนะครับตอนนี้ฝากท่านนายกตามด้วยนะครับเจอในการประชุมครม.บ้างหรือเปล่าทราบมาว่าในกระทรวงท่านก็ทำให้ข้าราชการทำงานยากพอสมควรนะครับฝากด้วยครับทุกท่าน รัฐมนตรีมีหน้าที่ทำงานเพื่อประชาชนครับ
ฉันค่ะปวิตาจิตรกิจค่ะผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลค่ะดิฉันเป็นหนึ่งในผู้ที่ตั้งกระทู้ถามถึงท่านรัฐมนตรีค่ะดิฉันอยากฝากทุกช่องทางตรงนี้นะคะไปถึงรัฐมนตรีทุกท่านค่ะขอให้ท่านเห็นความสำคัญของการมาตอบกระทู้การทำงานในสภาค่ะเพราะนี่คือหนึ่งในหน้าที่ที่ท่านได้รับมอบหมายจากพี่น้องประชาชนค่ะทุกกระทู้ถามมีความเดือดร้อนอยู่ในนั้นค่ะและความเดือดร้อนนั้นรอไม่ได้ค่ะดิฉันถูกเลื่อนมาหลายครั้งแล้วนะคะกระทู้ถามของดิฉันเลื่อนมาจากสมัยประชุมที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้นะคะและดิฉันก็หวังว่าผู้ที่มีความสามารถและ พร้อมใจที่จะดำรงอยู่ในตำแหน่งของรัฐมนตรีอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีจะให้ความสำคัญและมาตอบกระทู้ถามพี่น้องประชาชนค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ